อั๋น ภูวนาทตกใจสูญเสีย ดีเจโก เผยขอบคุณที่ทำตามสัญญายกน้องเป็นความทรงจำที่สว่างไสว ไม่เคยรู้สึกหรือเห็นสัญญาณผิดปกติ อั๋น ภูวนาทตกใจ ดีเจโก เสียชีวิต โพสต์ขอบคุณที่ทำตามสัญญาพร้อมยกดีเจรุ่นน้องเป็นความทรงจำที่สว่างไสว เรียกได้ว่าสร้างความช็อกและตกอกตกใจให้กับเพื่อนพ้องน้องที่ร่วมวงการและแฟนคลับไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับเหตุการณ์การเสียชีวิตของดีเจโกตรินเรืองกิจรัตนกุลที่จากไปอย่างสลดในวัย สามสิบหก ปี ซึ่งภายหลังจากที่ทราบการสูญเสียเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างก็ออกมาใช้พื้นที่โซเชียลแสดงความเสียใจและอาลัยต่อการจากไปของดีเจโกกันอย่างล้นหลาม ช็อก ดีเจโก กรีนเวฟ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เอฟ เอ็ม ตกจากที่สูงดับสลด สิบปีก่อนก็มีร่างหนึ่งร่วงหล่นจากฟ้า เจ้าของบ้านยัน ดีเจโก ไม่ใช่รายแรก เกินต้าน ยิปซี ถลกเสื้ออวดความเทพปนแซบอื้อหือ damage แรงมาก เช่นเดียวกับดีเจและพิธีกร อั๋น ภูวนาทคุณพลิน ที่ล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้ออกมาร่ายความในใจอาลัยต่อการจากไปของ ดีเจโก ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขอบคุณที่โกจัดมาจัดรายการแทนพี่อั๋นจนวันสุดท้ายจริงๆน้องทำตามที่สัญญาและบอกกับพี่ไว้ว่าพี่อั๋นไปอเมริกาไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจัดแทนให้เอง ที่ตอนมาจัดรายการน่ะชอบมาสาย แต่ทำไมตอนนี้ถึงรีบไปว่าโกโกจัดรายการต่อจากอั๋นทุกวันที่กรีนเวฟ เราเจอกันทุกวันคุยกันทุกวันแซวกันทุกวันเป็นน้องที่ผมรักและเอ็นดู ชวนไปทำงานอีเวนต์และรายการทีวีหลายรายการแอบดูเขาเติบโตแบบห่างๆอย่างห่วงๆ วันนี้พี่อั๋นตื่นมาในอีกฟากหนึ่งของโลกที่นิวยอร์กพร้อมข่าวอันน่าตกใจนี้ และ missed call มหาศาลจากทุกสำนักข่าวพี่ไม่เคยรู้สึกหรือเห็นสัญญาณผิดปกติอะไรเลย ไม่เคยเห็นกราฟที่แกว่งไกวของอารมณ์ใด นอกจากความน่ารักสดใสสม่ำเสมอจริงๆมีแต่เครื่องหมายคำถามมากมายเป็นล้านคำวิ่งวนในสมองและหัวใจของผมตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมา น้องเป็นความทรงจำที่สว่างไสวรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของพี่และพวกเราครอบครัวกรีนเวฟ bye bye นะโก ถ้ามีอะไรอยากบอก ก็ไปบอกที่พี่ต๊อก สุธีนาถได้นะ แอดซูไทนาถเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว และขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้จากหัวใจครับ และนอกจากนี้อั๋นก็ยังได้เผยผ่านทาง ไอ จี Story อีกครั้งว่า bye bye นะโก ขอบคุณที่จัดรายการแทนพี่อั๋นจนวันสุดท้ายตามที่น้องสัญญาไว้จริงๆ ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเศร้า เสียใจและร่วมอาลัยต่อการจากไปของ ดีเจโก กันอย่างล้นหลาม